อ่า ตรงนู้น
นั่นเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารลาอาหาร้ม้าได้เนี่ยลูกเห็นไหมเขายังให้กันอยู่นะเห็นไหม
จะเป็นสวนนำ
แต่รอบเดียวพอใช่ไหมครับ สิงโตนี่ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยเนาะ
อืม ไม่เจออ่ะช่วยด้วย
พื้นที่รับอยู่ตรงไหน
ก็อย่าอย่าไปสนใจมันมากมากเลย
ไหนป๊าป๊ามองไม่เห็น giraffe จริงๆนะเนี่ย
ผมก็มองไม่เห็นสงสัยคอสั้น
อาจจะเป็นตัว อาจจะเป็นตัวเด็กๆ อาจจะยังเด็กอยู่ยังไม่โตเต็มวัย ยีราฟอยู่ไหน
มันอยู่ไหน
กรงนั้นกรงอะไรอ่ะนั้นตัวอะไรอ่ะขาวๆตรงนั้นนะลูก
ไหนอะครับ
ตรงนู้นอ่ะนี่ตัวอะไรอะครับ
ไม่รู้
จิงโจ้เปล่า
น่าจะเป็นแพะนะครับ
โอ้ยมีนกอีมูด้วยเห็นไหมตัวขาว
หนูไม่รู้จักนกอีมู คืออะไรครับ
เจอจิงโจ้อะ
ขอมองฝั่งนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็คือเรือที่ง่ายนี่ก็คือรถที่เราถ่ายอยู่
โอเค ลงสักที
ดีแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
ลงแล้วโล่งเลยใช่ไหมลูก
ขอบคุณพระเจ้าดีขึ้นไหน
โอ้โหก๊อกก๊อกก๊อกอยากโยกลูก
ๆเขาอย่าโยกสิลูกไม่ได้
อ้าวค้าง
ของพ่อมันจอดอยู่
ไปแล้วมันไปแล้ว
เย้เย้เตรียมตัวตายได้เลยครับ
เดี๋ยวไปถ่ายกับไอ้ตัว.